สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เริ่มคลิปพี่สาวตุ้มเอา ดอกหญ้าล้อลมมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ สวยและมีเสน่ห์ค่ะ สาวตุ้มชอบ ดูมันโอนเอ็นพริ้วลมนะคะ คลิปนี้พี่สาวตุ้มพาเพื่อนๆไปชม ทุ่งหญ้านะคะ ข้างกันนั้นก็เป็น ไร่องุ่นนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆได้ชมสลับกันไประหว่างทุ่งหญ้า กับไร่องุ่นนะคะ ปีนี้สวิตเซอร์แลนด์ฝนไม่ตกน้ำน้อย ปกติ ทุ่งหญ้าตรงนี้ จะเป็นทุ่งหญ้าที่มีดอกหญ้าบานสะพรั่ง เล่นลมนะคะ แต่เนื่องจากไม่มีฝน จึงทำให้แห้งแล้งนะคะ ดอกหญ้าที่ขึ้นมา แล้วก็แห้งเหี่ยวเฉาตายนะคะ ไม่มีกระทั่งน้ำหมอกนะคะ หมอกก็ไม่ตก กลางวันนี้ก็แดดร้อนจ้านะคะ เผาระอุ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศา ซึ่ง ตั้งแต่อยู่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มา จะ สามสิบสอง ปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สอง ที่แล้ง นะคะ ที่เท่าที่พี่สาวตุ้มอยู่มา ปีนี้กับสองปีที่แล้ว แล้งจัดนะคะ ดอกไม้ที่ขึ้นมาก็คือ ไม่อยู่ยงคงกระพันนะคะ คงจะฮึดสู้อยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับดอกไม้ ใบหญ้ากว่าจะรอด ตายมาได้ กรมอุตุนิยมวิทยา บอกว่าฝนจะตกพรุ่งนี้ประมาณ บ่ายสองโมงนะคะ พี่สาวตุ้มก็ขอภาวนาให้เป็นจริง เพราะว่า ต้นไม้ จะตายหมดแล้วอะค่ะ นี่ค่ะไร่องุ่นที่อยู่ข้างกันกับทุ่งหญ้านะคะ เป็นไร่องุ่นสำหรับทำไวน์นะคะ อันนี้เป็นองุ่นสีขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยไวน์ที่ผลิตออกมาก็จะเป็นไวน์ขาวนะคะ เป็น เอ่อ เครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งที่พี่สาวตุ้ม ชื่นชอบนะคะ ก็จะ <laughs> กระดก เย็นละแก้ว นะคะ เพื่อ เป็นการเรียกน้ำย่อยในการรับประทานอาหาร แล้วแต่ ประเภทของอาหารว่าพี่สาวตุ้มจะดื่มไวน์แดง ไวน์ขาว หรือไวน์สีชมพูนะคะ หลังจาก ทานอาหารเสร็จก็ <laughs> ตามด้วยคอนยัก อันนี้ก็เป็นที่เป็นดอกสีขาวๆนั้นคือดอกที่ แก่แล้วนะ แก่เพราะว่าแดดเผา หรือว่าเขาแก่เพราะว่าเขาแก่ ก็คือจะเป็นดอกที่แก่จากดอกสีม่วงอะนะคะ ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะนะคะ สวย พี่สาวตุ้ม บุกเข้าไปในป่า ใส่ไม่ใส่สวมกางเกงขาสั้นนะคะ อุ้ยหญ้ามันก็ทิ่มขาทิ่มขานะคะ แล้วก็บุกเข้าไปในอ่า เขาเรียกอะไรเนาะ ไอ้ตอฟางอะนะคะ ฟางข้าว ข้าวฟ่าง ข้าวบาเล่ ข้าว ข้าวที่เขาใช้ทำอ่าขนมปังอะค่ะ พี่สาวตุ้ม เดินเข้าไปโดยที่ลืมไปว่า ซังข้าวมันจะทิ่มขาเอา มันทิ่มจริงๆ ตอนแรกก็รู้สึกเจ็บอยู่ พอกลับมาถึงบ้านมาอาบน้ำเนี่ยแสบเลย ตอนนี้ขาพี่สาวตุ้มนี่ฟางทิ่มนี่ ได้รับบาดเจ็บ ตั้งแต่ข้อเท้าจนถึง หน้าแข้งเลยนะคะ ถ้าแผลหายแล้วเนี่ยจะเป็นแผลเป็นเล็กๆหรือเปล่า เพราะว่าพี่สาวตุ้มนี่ก็มี ปัญหา โรคโรคเลือดเนาะ เป็นเป็นโรคโลหิตจาง อันนี้คือดอกหญ้านะคะ ก็จะสวย ตามสไตล์ดอกหญ้า มันก็มีเสน่ห์นะ พี่สาวตุ้มก็ชอบ ก็จะให้ชมสลับกันกับ ไร่องุ่น และทุ่งดอกหญ้า ปีที่แล้วนี่ดอกหญ้าสวยเชียวค่ะตรงนี้นะคะ มีสีขาว สี ม่วง สีชมพู สีแดง สีเหลือง ปลิวสะบัด ล่อลม ปีนี้ดูสิคะ แห้งเหี่ยว เฉาตาย รูหนูเยอะมากนะ พี่สาวตุ้มก็ไม่ทราบนะว่าเป็นรูหนูตัวใหญ่ หรือว่ารูหนูตัวเล็ก ที่ทางบ้านเราเมืองไทยอ่ะเขาเอา เอาอะไรมากับดักอะค่ะ แต่ที่นี่เขาก็ไม่ได้มากับดักเนาะ สาวตุ้มก็เห็นเดินเป็นทางอยู่นะ เห็นรู นั่นนี่นู่นเต็มอยู่ รูหนูอะนะคะ มัน มันขึ้นรูนี้มันออกรูนู้นไปทะลุรูโน้น โอ้เยอะอยู่นะ แต่มันก็ไม่มีใครมากับดักเนาะ ทุ่งหญ้าเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วค่ะ เพราะมันมืดแล้วนะ สามทุ่มครึ่ง ช่วงนี้เวลาก็เริ่มจะนับถอยหลังคือ เอ่อ ก็จะมืดเร็ววันละ หนึ่งนาที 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 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอถึงเดือนตุลา เวลาหน้าร้อนก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน้าหนาว ก็จะห่างจากเมืองไทย หก ชั่วโมงนะคะ จากตอนนี้ ห้า ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนเป็น หก ชั่วโมงนะคะ ก็จะมืดแล้วค่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งในเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ เอ่อ ตอฟางที่เขาใช้รถเกี่ยวข้าวบาเล่สำหรับไปทำขนมปังอะนะคะ พี่สาวตุ้มก็เดินบุกเข้าไป อันนี้คือบ้าน บ้านชาวไร่นะ พูดถึงตอฟาง พี่สาวตุ้มเดินบุกเข้าไป โดยลืมว่าตอฟางอะมันจะทิ่มขาเอา สุดท้ายแล้วเนี่ยจากข้อเท้าถึงหน้าแข้งเลยนะคะ พี่สาวตุ้มโดนซังข้าวมันทิ่มเอา ก็เจ็บๆอยู่ ก็นึกว่าแค่แผลสองแผล พอมาถึงบ้านอาบน้ำอะค่ะ โอ้ยแสบไปหมดเลย โดนทิ่มตั้งเยอะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นแผลเป็น เพราะว่าพี่สาวตุ้มมีปัญหาเรื่องเป็นโรคเลือดอะนะคะ เป็นโรคโลหิตจาง เลือดก็จะซึมจางๆ จะซึมไม่ค่อยจะหยุดนะคะ ไม่ค่อยจะหยุดหมายถึงว่ามันจะซึมช้า เพราะว่าเลือดจะเป็น เป็นแข็งตัวช้านะคะ ถ้าเป็นแผลนิดหน่อยก็จะช้ำนาน หรือไม่ก็ช้ำไม่หายเลย แล้วก็ แผลเป็นมันแม้จะใช้ยาทาแก้แผลเป็นก็ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะคะเนี่ย ตอข้าวซังข้าวเนี่ยค่ะ สาวตุ้มเดินบุกเข้าไปลืม ลืมนึกถึง นึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กเนาะ หน้าทำนาเนาะ เดินหาเขียดหากบตามทุ่งนาเนาะ ใส่กางเกงขาสั้น มันก็ทิ่มเอา แต่ช่วงนั้นมันอย่างว่าแหละ มันเป็นเด็ก มันแผลมันก็เป็นไวหายไวเซลล์มันยังเด็กอยู่ ตอนนี้เซลล์มันแก่แล้ว <laughs> มีแต่จะเจ็บไป ไม่หยุดไม่หายเนาะ เออ พูดเรื่องความหลังเรื่องอดีตก็ หลังจากตีข้าวเอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ นอนนาเนาะ นอน กองเฟือง นอนกองฟางเนาะ อู้คันนะ สาวตุ้มนี่นอนในกองฟางไม่เอาอะไรปูมันไม่มีเสื่อมีสาดเนาะ สมัย นั้นมันทุกข์ยากปากหมองเนาะ แต่ก็มีความสุขตามประสาเด็กบ้านนอกเนาะ สาวตุ้มก็ เกิดมาตามท้องไร่ท้องนา หากบหาเขียด ก็มีความสุข พอ มาอยู่เมืองนอกก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่สาวตุ้มจะเล่า เรื่องราว ที่ ใครๆหลายคนบอกเมียฝรั่งนั่นเมียฝรั่งโน่นนะนะ เดี๋ยวพี่สาวตุ้มจะมาเผยเบื้องหลังเบื้องลึก เมียฝรั่งทั้งหลายแหล่ มีหลายซอกหลายมุมหลายแง่หลายง่ามนะคะ ให้พี่สาวตุ้ม มีเวลาก่อน มีเวลาเวลามันน้อยเหลือเกินครั้นจะเล่าอะไรบางทีมันไม่ละเอียด เดี๋ยวก็จะเป็นการเข้าใจผิดกันกับ เมียฝรั่งที่เขารุ่งโรจน์เนาะ จะบอกให้ว่าเมียฝรั่งมาเป็นเมียฝรั่งเนี่ยมาอยู่เมืองนอกเนี่ยชีวิตไม่ได้ สุขสบายเหมือนหลายคน คิดนะ เดี๋ยวจะมีดราม่าว่าโอ้ใช่สิตัวเองไม่สุขสบายคนอื่นเขาไม่เห็นจะเป็นไร มัน รู้ไส้รู้พุงเลยนา ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่ละนา นะคะไว้พี่สาวตุ้มจะ มาเล่าให้ฟัง หลายๆอย่างหลายๆเรื่อง หลายๆแง่มุม ตามที่เรารู้เราเห็น จากคนใกล้ตัวจากเพื่อนพ้องหรือแม้กระทั่งจากตัวเราเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มก็พาเพื่อนๆมาชมไร่องุ่นนิดหน่อย แล้วก็มาชมทุ่งหญ้า แห้งเหี่ยว แล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยตามสไตล์สาวตุ้มนะ ถ้ามันไป ข้องแวะเกี่ยวข้อง บาดหมางใจกับเมียฝรั่งหลายๆคนพี่สาวตุ้มก็ไม่ได้มี ประสงค์ร้ายนะคะ ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ล่วงหน้า สำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ให้พี่สาวตุ้มนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป ต่างๆที่จะตามมาให้แน่นอนให้ ชัวร์ที่สุดก็กดกระดิ่งสีดำนะคะ แล้วเราก็จะมาพบกัน ในสไตล์สาวตุ้มนะคะ มีโปรเจกต์มากมายพูดไปตามสไตล์สาวตุ้ม สาวตุ้มเรื่องเล่าสาวตุ้ม วิวสวยน้ำใส หัวใจงามอะไรก็ว่าไปตามแต่อารมณ์ จะพาไปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มก็ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม และก็สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของพี่สาวตุ้มที่จะตามมา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ